เลยค่ะ วันนี้เรามาเริ่มเรียนกันนะคะ มันเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวประกอบเพลงนะคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวครูแชร์หน้าจอแป๊บนึง การเคลื่อนไหวประกอบเพลงนะคะ
ดูราเซสเวอร์ค่ายคีเตเชียส4 ปีใหม่เหรอ
ขอดูไมค์แป๊บหนึ่งโอเค
อะไรอ่ะ
แล้วก็ครูขอตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ พร้อมนะคะเราจะมาเรียนเรื่องของการเคลื่อนไหวประกอบเพลงกันนะคะ จากคราวก่อนๆที่เราเรียนไปในเรื่องของการเรียนแบบท่าทางธรรมชาติ เรียนแบบท่าทางของสัตว์ เรียนแบบท่าทางของคนนะคะ เราก็จะใช้ท่าพวกนี้แหละ แล้วก็นอกเหนือจากการเรียนแบบท่าทางแล้วเราก็เรียนในเรื่องของพวกภาษาท่าไปแล้วเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีองค์ความรู้มากพอ เราก็จะเริ่มมีองค์ความรู้แล้ว เราก็จะนำท่าพวกนี้แหละค่ะ มาใช้ในการประกอบเพลงนะคะสำหรับเรามาดูกันก่อนการเคลื่อนไหวประกอบเพลงคืออะไรนะคะ การเคลื่อนไหวประกอบเพลงเนี่ยเป็นการใช้ทักษะในการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ผสมผสานกันนะคะ ก็คือใช้ทั้งแขนทั้งขาทั้งตัวนะคะ ระหว่างในการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่กับอยู่กับที่ก็คือในบางท่าทางเราอาจจะย่ำเท้าอยู่กับที่ บางท่าเราอาจจะมีการเดินสลับที่เปลี่ยนแถวกันนะคะ หรือมีการแปลแถวกันนะคะ โดยมีเพลงหรือว่าดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มีความสำคัญและจำเป็นอย่างมากนะคะกับเรานะคะ ในสภาวะของการใช้ในชีวิตประจำวัน การเคลื่อนไหวประกอบเพลงพวกนี้จะทำให้เราคลายเครียดได้นะคะ สนุกแล้วก็ผ่อนคลายนะคะสำหรับเด็กๆเนี่ยเด็กๆก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของสมมุติถ้าเราเรียนในห้องเรียนเนี่ยการเคลื่อนไหวประกอบเพลงเด็กๆก็จะได้ความนอกจากความสนุกสนานแล้วเด็กๆก็ได้เคลื่อนไหวร่างกายนะคะ แล้วก็รู้จักเรื่องของจังหวะ เรื่องของการทำท่าทางประกอบเพลงให้เหมาะสมด้วยเนาะนะคะวันนี้ครูเอามาให้เด็กๆฝึกปฏิบัติกันหนึ่งเพลงก่อนนะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ สักครู่นะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยในการที่เราจะฝึกปฏิบัติกันได้เนี่ยนะคะเราต้อง รู้เนื้อเพลงก่อนนะคะเพลงนี้เดี๋ยวเราไปดูเนื้อเพลงกันแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบนะคะก็คือมีรูปแบบมีทิศทางมีวิธีการเคลื่อนไหวประกอบเพลงเนี่ย เราจะต้องมีท่าทางที่เหมาะสมกับเพลงนั้นๆนะคะ ไม่ใช่จะเต้นอะไรก็เต้นได้นะคะ สักครู่นะคะครูขอกอนิดนึง เพลงที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะชื่อว่าเพลงกอไผ่นะคะเป็นการแสดงท่าทางเลียนแบบธรรมชาติใช่ไหมคะถ้าเด็กๆยังจำได้เราก็จะเอาท่าที่เราเรียนกันไปนั่นแหละมาทำตามนะคะแต่ก่อนอื่นเราไปรู้กันก่อนว่ากอไผ่คืออะไรนะคะ
กอไผ่ค่ะ ก่อนที่เราจะพูดถึงบทเพลงกันนะคะ เราต้นไผ่มีลักษณะเป็นพุ่มผลัดใบ ขึ้นเป็นกอลำต้นเป็นปล้อง
อันนี้คือต้นไผ่นะคะ
มีหลายประเภทค่ะ เช่น ไผ่จีน ไผ่ป่า ไผ่ไร่ ผลผลิตที่สำคัญของต้นไผ่คือหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้สามารถนำมาทำอาหารได้หลายอย่างเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังนำต้นไผ่มาประดิษฐ์เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ได้หลายประเภทอีกด้วยค่ะ หลังจากที่เรารู้จักต้นไผ่กันแล้ว จะเปิดเพลงให้เด็กๆฝึกร้องเพลงกันเลยนะคะ
เรามารู้จักเพลงนี้กันก่อนนะคะ
กอ
เพลงกอไผ่นะคะ
เอ๋ยกอไผ่ โดนลมไหวร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไหวร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น
เมื่อเด็กๆร้องเพลงได้แล้ว ต่อไปเราจะมาฝึกรำกันนะคะ ท่าที่1ค่ะ จังหวะย่ำเท้า มือเท้าเอวทั้งสองข้าง แล้วย่ำเท้าตามจังหวะค่ะ ท่าที่2ค่ะ ในเนื้อเพลงกอเอ๋ยกอไผ่ ให้จีบมือคว่ำไขว้กันข้างหน้า แล้วเปิดมือขึ้นระดับศีรษะค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของท่าทางนะคะเดี๋ยวขอครูอธิบายนิดนึงพอดีเมื่อกี้ครูหลุดอีกเครื่องครูหลุดนะคะ อันนี้คือในส่วนของพอเรารู้จักเพลงเพลงนี้กันแล้วเนี่ยเราจะมาดูกันในส่วนของท่าทางนะคะท่าทางที่ใช้ในการประกอบเพลงเด็กๆดูก่อนเนาะนะคะดูก่อนนะคะอย่าเพิ่งทำตามนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปฝึกปฏิบัติกันนะคะหลังจากเราดูนะ
ฝึกรวมกันนะคะ
ดูก่อนนะคะ มีท่าอะไรบ้างนะ
ท่าที่1ค่ะ
ท่าแรก
จังหวะย่ำเท้า
ย่ำเท้านะคะ
มือเท้าเอวทั้งสองข้าง แล้วย่ำเท้าตามจังหวะค่ะ ท่าที่2ค่ะ ในเนื้อเพลงกอเอ๋ยกอไผ่
ท่าที่สอง
ให้จีบมือคว่ำไขว้กันข้างหน้า แล้วเปิดมือขึ้นระดับศีรษะค่ะ
อันนี้แค่ระดับศีรษะนะลูกเปิดมือขึ้นแบบนี้นะคะ
ท่าที่3 ค่ะในเนื้อเพลงท่อนโดนลมไหว
ต่อไปท่าที่สาม
ให้ชูมือขึ้นทั้งสองข้างเหนือศีรษะ
แล้วก็เอียงตัวด้วยนะ
แล้วโบกไปมาซ้ายขวาสลับกันค่ะ
นี้นะคะ
ท่าที่4 เนื้อเพลงท่อนร้องเพลงน่าฟัง นำมือข้างใดข้างหนึ่ง ปล้องไว้ที่บริเวณใบหู มืออีกข้างจีบส่งหลังค่ะ
เหมือนทำท่าฟังนะคะ
ท่าที่5 ในเนื้อเพลงท่อนฉันรักรักกอไผ่จัง นำมือทั้งสองข้างประทับกันที่ระดับอก
ท่ารักจำได้ไหม
พร้อมตบไหล่เบาๆ
นะคะ
พร้อมกับย่ำเท้าตามจังหวะนะคะ
ท่ารักนั่นเองนะคะ
สำหรับท่าที่6ค่ะ เนื้อเพลงท่อนช่วยกำบังแสงแดดร่มลมเย็น นำมือตั้งวงทั้งสองข้างแล้ววาดแขนไปด้านข้างลำตัว
เป็นการบ่งบอกว่าเป็นการบังแสงแดดนะคะ
สลับกัน ซ้ายขวานะคะ แบบตัวอย่างค่ะ เราลองมาฝึกไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
เรามาฝึกไปพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆลองฝึกทำมือตามได้เลยนะคะ
กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไหวร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกันบังแสงแดดร่ม ลมเย็น กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไหวร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น
เด็กๆ อย่าลืมฝึกท่ารำเพลง
ทีนี้นะคะ รอบนี้เราลองฝึกทำตามไปหนึ่งรอบแล้วใช่ไหม ทีนี้เดี๋ยวรอบต่อไป รบกวนให้เด็กๆเปิดกล้องทุกคนนะคะ ในระหว่างที่เด็กๆปฏิบัติตามคลิปวิดีโอ เดี๋ยวครูจะถ่ายภาพเก็บไว้เลยนะคะ ให้เป็นคะแนนไปเลยว่า เราได้ผ่านการฝึกปฏิบัติกันแล้ว โอเคไหมคะ ใครยังไม่เปิดกล้องเปิดกล้องเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเต้นพร้อมกันนะ โอเคไหมคะ ถ้าใครสะดวกยืนยืนได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไรทำแต่มือก็ได้นะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
สักครู่นะคะ โอเคครับอ่ะพร้อมนะคะทุกคน
พร้อมครับ
เดี๋ยวครูจะเปิดเพลงให้นะ
ลองมาฝึกไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไหวร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไหวร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น
โอเค เยี่ยมมากเลยค่ะ สักครู่นะคะ หลักสำคัญของการเคลื่อนไหวประกอบเพลงก็คือครูขอสรุปก่อนนะ หลักสำคัญของการเคลื่อนไหวประกอบเพลงก็คือ ขึ้นอยู่กับว่าเพลงนั้นเนื้อหาเกี่ยวข้องกับอะไรใช่ไหมคะ เราจะได้เลือกท่าทางการปฏิบัติให้เหมาะกับเพลงนั้นๆอย่างเช่นวันนี้ที่เราค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ
โอเค ค่ะ อย่างเช่นวันนี้ที่เราเรียนกันไป ชื่อเพลงว่ากอไผ่ใช่ไหม เป็นการเรียนแบบท่าทางธรรมชาติใช่ไหมคะ แล้วก็มีเรื่องของการเรียนแบบท่าทางบางคำที่เราเอาภาษาท่ามาใช้เช่นท่ารักจำได้ไหมคะนะคะ นี่แหละเราจะใช้ท่าให้เหมาะสมกับเนื้อเพลงนั่นเองนะคะ วันนี้ทุกคนทำได้หมดเลยครูเก็บภาพมาทุกคนตั้งใจปฏิบัติมากเลยนะคะ ขอชื่นชมนะคะ แล้วก็ มีใครเข้ามาไม่ทันเช็คชื่อไหมคะ อันนี้หนูจะได้เป็นคะแนนปฏิบัติไปเลยนะคะครูเก็บภาพไว้แล้ว
สหภูมิครับ
ครับผม สหภูมิ
ผมยังไม่ได้เช็ค
อ๋อ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ สิ่งที่เด็กๆจะได้จากการปฏิบัติก็คือเด็กๆได้ฟังจังหวะของเพลงใช่ไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ในโอกาสต่อๆไปนะคะ ถ้า เด็กๆต้องเต้นประกอบเพลงหรือว่าเคลื่อนไหวประกอบเพลงแบบนี้ค่ะ เด็กๆจะได้เข้าใจว่า เราจะย่ำเท้าอย่างไรให้ลงจังหวะอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ฝึกกันต่อไปเนาะนะคะ บางที ถ้าเรายังไม่ค่อยได้ฝึก ไม่ค่อยได้ซ้อม อาจจะไม่เข้าใจว่าย่ำแล้วหนูย่ำไม่ลงตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้มาฝึกมาทบทวนมาพัฒนากันต่อไปนะคะ วันนี้จุดประสงค์หลักของเรื่องนี้ก็คือให้เด็กๆเข้าใจก่อนว่าการเคลื่อนไหวประกอบเพลงต้องดูว่าเพลงนั้นเนื้อหา บอกหรือกล่าวเกี่ยวกับอะไรนะคะ แล้วก็เราจะได้ทำได้ถูกต้องตามเนื้อเพลงนะคะ แล้วก็จริงๆท่าทางการเต้นของเพลงพวกนี้เนี่ยเราสามารถปรับประยุกต์ท่าทางได้นะคะ เปลี่ยนท่าทางได้ตามความเหมาะสมของรูปแบบของการแสดงนะคะ ไม่มีการบ้านนะคะสำหรับวันนี้ครูเก็บคะแนนจากการปฏิบัติในคาบนี้เลยนะคะ วันนี้เด็กๆมีคำถามอะไรไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ครับไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีครับ
มีนะ
ไม่มีครับ
โอเค
ค่ะไม่มี
ไม่มี ค่ะ
ไม่มีเลย
โอเคค่ะงั้นขอถามอีกคำถามหนึ่ง มีใครเข้ามาไม่ทันในระหว่างที่เรากำลังปฏิบัติกันไหมเอ่ย
ได้ครับ
เพราะว่าครูถ่ายรูป
นรุชัยทันครับนรุชัยไม่ได้มาสายครับ
โอเคครับผม มีใครเข้ามาไม่ทันไหมเอ่ยนะคะ ตรงนี้คือทันตอนปฏิบัติหมดเนาะนะคะ เพราะว่าครูให้คะแนนจากภาพนะ
สหภูมิครับ
ครับผม สหภูมิเข้ามาไม่ทันใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวสหภูมิอยู่รอครูแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
โอเค คนที่นะคะเข้ามาทันแล้วก็ เราในระหว่างที่เมื่อกี้เราปฏิบัติกันนะคะครูเก็บภาพทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกได้เลยนะคะ พักผ่อนนะคะ พบกันครั้งต่อไปสัปดาห์หน้านะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ